เอาละครับกลับมากันฮะจริงๆแล้ว
ครับ
ครับผมครับ
เราขอถามว่าเอาขอกลับไปปีฉลูก่อน
อืม
ปีฉลูนะครับ
ขอกลับไปปีฉลูสักนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
คือคนเราบางทีเนี่ยผู้หญิงชอบไปสักคิ้วถาวร
ใช่ครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยชอบไปสักคิ้วถาวร
ใช่ ใช่ใช่ครับ
สักทั้งหมดการสักคิ้วนี่คุณจะบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้
เปลี่ยนชีวิตได้ครับ
อันนี้ขอดูกลับไปดูปีฉลูเมื่อกี้นี้คนนี้ก็ไปสักปีสักคิ้วถาวรมาข้างล่างนี่ไปสักมา
ครับ
สักมาแล้วดีไหมอย่างนี้
อันนี้สักมาผิดพรหมชาติครับ
อุ้ยตาย
เขาสักมาเป็นยักษ์ครับ
ความจริงเขาควรจะทำยังไง
เขาต้องสักให้มุมหัวตรงนี้หัวคิ้วตรงกลางต้องสูงอีกนิดนึงครับ
อืม
เพราะห่างตรงกลาง ระหว่างจมูกนี่วีกันไปครับ
อ้าวคนนี้จริงๆแล้วตามดวงเขาเนี่ยถ้าคุณลองอ่านดูเป็นยังไง
ครับ ตามดวงที่เป็นยักษ์ตอนนี้ใช่ไหมคิ้วนี้ใช่ไหมครับ เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะเป็นคนที่ติสูง
อืม
นะแล้วการเก็บเงินเขาจะเก็บนะเก็บอย่างเดียวไม่ลงทุนครับ
เก็บอย่างไม่ลงทุน
ครับ
คือสักแต่เก็บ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 
ครับเขาเป็นปีฉลูแต่เขาเก็บแล้วสุดท้ายก็ใช้หมดครับ
อ๋อ แล้วคนข้างบนล่ะ
ครับ คนบนนั่นเป็นคิ้วมนุษย์ครับ
เกิดปีฉลูเป็นยังไง
ครับ คิ้วมนุษย์เดิมเขาอยู่เฉยๆสบายๆไม่กระตือรือร้นครับอยู่ง่ายๆครับไม่ก็โลดโผนครับไม่ชอบทำธุรกิจอะไร
เอาชีวิตจะอยู่เฉยๆ ดูจากอะไรชีวิตอะไรทำไมเขาอยู่เฉยๆ
เพราะว่าคิ้วของเขาเป็นคิ้วมนุษย์ไม่มีวาสนาที่จะทำอะไรเขามีแฟนก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านครับ
อ๋อก็รอมีผัวอย่างเดียว
<laughs> มีผัวก็ ไม่มีปากมีเสียงอยู่เฉยๆครับมีปากเสียงไม่ค่อยได้เพราะเขาคิ้วมนุษย์
ผัวมันจะแต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> เพราะว่า
ชีวิตไหนลองดูสิชีวิตคนที่จะร่ำจะรวยหรือเปล่า
คนไหนครับ
เนี่ยไอ้คนข้างบนน่ะ
ถ้าปรับคิ้วเป็นเทวดาแฟนก็รักขึ้นครับ
ไปปรับยังไงล่ะ
ปรับหัวคิ้วให้ขึ้นอีกนิดนึงแล้วหางคิ้วตรงกลางขึ้นอีกนิดนึงให้เป็นทรงเทวดา
อืม
อ๋อ
ครับ
แล้วปรับแล้วจะเป็นยังไง
มีแฟนแฟนก็รักขึ้นให้เงินใช้ขึ้นมากขึ้นครับ
เหรอฮะผัวมันยังหาไม่ได้เราจะไปหาที่ไหนล่ะใครจะให้
ก็ต้องทำคิ้วก่อนครับ
อ๋อแล้วจะรวยไหม
ทำคิ้วปุ๊บมีแฟนบางทีมีแฟนรวยครับ
ไม่ได้ผัวรวย
ครับได้ผัวรวยครับ
เอาคนเก่าที่เป็นสวนยางทิ้งเลย
ก็ถ้าเกิดคนสวนยางไม่รวยก็โอกาสทิ้งมีสูงครับ
โอ้
<laughs> เพราะคนใหม่มาขับเบนซ์มาครับอย่างเงี้ยครับ
โอ้โอ้
อ๋อ
งั้นคนเราจะมี
ครับเบนซ์นะฮะเบนซ์เลย
งั้นคนเราจะมีผัวใหม่เมียใหม่เหรอครับ
อ้าว ข้างบนถ้าสมมติท่านผู้ชมเป็นลักษณะคิ้วแบบข้างบน
ครับ
เปิดปีนี้ด้วยเหมือนกันลักษณะคิ้วขั้นดูนะว่าตรงกันไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลักษณะคิ้วปรับยังไงถึงจะรวย
คนข้างล่างคือคนข้างบนครับ
ข้างบนสิ
ข้างบนปรับหางคิ้วขึ้นอีกนิดนึงครับ
หางคิ้วขึ้น
แล้วก็ปรับหัวคิ้วให้มีเส้นเข้ามาใกล้จมูกอีกนิดนึงให้มีเสน่ห์ขึ้นครับ
อ๋อหมายถึงตรงเนี้ยหัวคิ้วเนี้ยให้มันมีใกล้ๆตรงสันจมูกหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะทำให้คิ้วกว้างขึ้นยาวขึ้น
รู้สึกว่าตรงกลางจะแคบลงแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นครับอันนี้ห่างไปครับ
ถ้าลักษณะท่านผู้ชมมีคิ้วแบบอันข้างล่างนะฮะ
ครับ ข้างล่างนี่ต้องแก้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
อุ้ยตาย
เพราะว่าสักมาแล้วต้องแก้หัวคิ้วนะให้สูงขึ้นอีกนิดนึงนะแล้วหางคิ้วก็สูงอีกนิดนึงแล้วเส้นต้องใหญ่มากกว่านี้
เพราะ
แล้ว
นิดนึง
ถ้าสมมติเป็นคิ้วอย่างนี้ล่ะ
สักนี้ อ่าฮะ
อันนี้ไม่ดีครับเก็บตังค์ไม่อยู่ครับ
เขาจะเป็นยังไง เก็บตังค์ไม่อยู่
พอเก็บก็ใช้หมดครับ
ไม่รวย
ถ้าเกิดไปซื้อของซื้ออะไรมาก็ไม่ได้ใช้ครับ
อืม
ซื้อของแพงๆมาเก็บไว้บ้านครับใช้ของถูกครับ
อืม
อ๋อ ซื้อของแพงๆมาตั้งโชว์แต่ตัวเองก็ต้องใช้ของ
ครับ
แล้ว
ถูก
ครับ
ถ้าเกิดคนที่ไปสักเราจะแก้ได้ครับในเมื่อมันสักมาแล้ว
แก้ได้ครับมาปรับทรงแก้ได้ครับ
ได้ ปรับทรงแก้ได้
ปรับทรงแก้ได้
แก้ได้ครับ
อ่ะขอไปดูปีขานฮะ ไปดูปีขานกันสักหน่อยนะฮะอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
ปีขานเมื่อกี้ท่านผู้ชมบอกถ้าสมมติเรามีนี่
ปีขานครับ
ถ้าสมมติลักษณะคิ้วขาปีขานแล้วคิ้วอย่างนี้
ครับ
อืม
จะเป็นยังไงชีวิต
เก็บเงินไม่อยู่ครับมีแฟนก็เลิกกับแฟนครับถ้าไม่มีแฟนก็หาแฟนไม่ได้เลยครับ
โอ้ตาย
ใช้เงินเก่งครับอันนี้มีตังค์ครับกะว่ากินเบียร์ขวดเดียวไหลไปเป็นลังครับ
ฮะ
อะไรนะ
กะว่าออกจากบ้านไปกินเบียร์ขวดเดียวคิ้วพาไปไหลเป็นลังครับ
อะไรเป็นร่างเลยแ
อ๋อก็กินไปลัง
ใช่กินเป็นลังครับ
ต่ส่วนใหญ่ครับเบียร์นี่เลี้ยงผู้ชายนะฮะ ไม่ได้เลี้ยง
แล้วคราวนี้สมมติจะแก้ถ้าสมมติคิ้วบางๆอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้
ครับทำไม่
จะแก้ให้ร่ำให้รวยจะแก้ให้มีผัวจะทำยังไง
เขาเกิดปีขานนะเขาเป็นขานนี่เป็นยักษ์ผู้หญิงนะ
อืม
ทำคิ้วเป็นเทวดาทำคิ้วมนุษย์ก็ไม่ได้จะขัดกับธรรมชาติที่เกิด
อืม
ทำคิ้วเป็นทรงเทวดามันจะสวยขึ้นเหมือนผู้หญิงขึ้นถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะก็ทำทรงผู้หญิงแต่เป็นผู้ชาย
อืม เอาไปกระเทยแหละไปกระเทยแหละไปกระเทยแหละ
ถ้าเป็นกระเทยนี่ก็ต้องทำมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ
อ๋อนี่มันชอบไปต่อยไปกระเทย hardcore
ใช่ต้องมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนิดนึงแต่คิ้วก็ไม่เล็กเกินไปครับ
ครับ
อันนี้เล็กเกิน
อันนี้ไม่มีคิ้วเลย
อันนี้ไม่มีคิ้วต้องไปเสริม
<laughs> ใช่ต้องไปเสริมครับ
อ่ะนี่นะคือถ้าไปใครมีคิ้วต้องไปเสริมเสริมยังไงถึงจะดี
ใช่ต้องสักเป็นทรงเทวดาคือขึ้นวีนิดนิดแล้ว smooth ไปดูแล้วนุ่มนวลครับ
อืม
อ๋อขึ้นวีให้มันขึ้นวีมันขึ้นมาหน่อย
วีนิดเดียววีเยอะเป็นยักษ์ครับวีนิดเดียว
ครับ
ฮะ ต่อไปเป็นปีเถาะฮะลองดูอีกสักครั้งนะฮะปีเถาะ
อืม
ลักษณะของคนถ้าสมมติคุณมีคิ้วลักษณะเช่นนี้ ลักษณะอย่างที่รูปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋ออันนี้ปีขออันนี้คิ้วเป็นยักษ์ครับ
คิ้วอย่างนี้เรียกว่าไง คิ้วเป็นยักษ์
ครับ
ลักษณะของคนนี้เป็นยังไง
คนนี้เป็นคนไม่ยอมคนครับเอาใจใจตัวเองเชื่อถือตัวเองสูงครับ
อืม อืม
มีเงินเก็บไว้ก็ใช้เก่งครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตัวเองเป็นมนุษย์แต่มีคิ้วเป็นยักษ์ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองหมายความว่าไม่ยอมคน
เออ
อืม
ก็ไม่มีคนคบ
ตายแล้วเจ็บปวด
เออ
คนคบยากนะครับ
นางฟังอยู่นางคงสะดุ้งโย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 งเนาะ
คบ ใครมาคบเนี่ยฮะใครมาคบนี่ก็คือว่า ใช้เงิน
ฮะ
นะเป็นคนที่ใช้เงินคนเดียวเลี้ยงตัวเองแต่ไม่เลี้ยงคนอื่นครับ
แล้วอย่างนี้คิ้วอย่างนี้จะต้องแก้ยังไง
ลักษณะอย่างนี้ถ้าแก้ก็ปรับหัวคิ้วให้สูงขึ้นนะก็ ตรงกลางระหว่างตาดำข้างบนนี้ปรับอีกนิดนึงให้สูงขึ้นอีกนิดนึงฮะจะเป็นทรงเทวดา
อืม
อืม
อ๋อ
เพราะทรงคิ้วเนี่ยก็สวยอยู่แล้วแต่ว่ามันมีเป็นยักษ์เฉยๆ
อืมอืม
เขามีเส้นที่สวยมีเรียกว่ายักษ์อย่างนี้เขาเรียกยักษ์มีวาสนา
อ๋อยักษ์มีวาสนาอีก
อืม
ฮะแต่ว่าร่างเขาเป็นมนุษย์ครับ
เออเออเออ
ทำให้เขาไม่มีเพื่อน
อ่าครับ
ทำให้เขาใช้เงินเก่ง
เออ
อ่าฮะ
เพราะร่างเขาเป็นมนุษย์
เออ
เอออ่ะต่อไปนะขอไปดูกันอีกสักหน่อยสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง
ครับ
อีกสักครั้งฮะถ้าคิ้วลักษณะนี้ถ้าสมมติตามหลักโหงวเฮ้งเขาบอกว่าดีสวย
ใช่ครับแต่มันบางครับ
อ๋อมันบางเกิน
เส้นมันห่างครับ
ต้องทำยังไง
ทำให้เส้นมันแน่นขึ้นฮะทรงเดิมแต่เส้นให้แน่นขึ้น
ตรงไหนฮะตรงไหนที่มันขึ้น
ตลอดตั้งแต่หัวคิ้วถึงปลายคิ้วเลยครับ
อ่าโอเค
มองแล้วมันห่างบางไม่มีอำนาจครับเป็นเทวดาไม่มีอำนาจเป็นเทวดาผู้ชาย
ถ้าคิ้วคนที่จะทำให้ดีต้องปรับยังไง
คนนี้ให้หนาขึ้นอย่างเดียวครับ
ครับ
ให้เส้นมากขึ้น
แต่ทรงดีแล้ว
ทรงเดิมครับ
ซื้อยาปลูกหนวดมาทาได้ไหม
ได้ครับถ้ามันขึ้นครับ <laughs> ถ้ามันขึ้นโอเคครับ
ถ้ามันขึ้นนะ แล้วต้องขึ้นถูก
ใช่ต้องถูกด้วยถ้าเกิดขึ้นไม่ถูกทรงก็ลำบาก
ทรง
ไม่ดี
เหมือนกันครับต้องมาแก้อีกครับ
อ่ะ
ถ้าจะให้ดีตรงนี้ต้องปรับให้หนาขึ้น
หนาขึ้นฮะแล้วขึ้นไอ้ตรงที่วีที่มันไม่ค่อยชัดขึ้นวีให้ชัดนิดนึงนะไอ้ตรงกลางคิ้วอะครับ
ฮะ
การคิ้วทำให้มันโด่งขึ้นไปหน่อย
รวมขึ้นนะครับก็เป็นเทวดาแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะพรหมชาติเขาก็เป็นเทวดาผู้ชายอยู่แล้วแ
อืม
ฮะ
ต่อันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ดูไม่ค่อยออก
ไปดูมะเสงฮะถ้าสมมติเรามีคิ้วลักษณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องปีสมมติคนเนี้ยเกิดปีมะเสง
อืม
อันนี้ปีมะเสงแต่มีคิ้วเป็นยักษ์ครับ
คิ้วเป็นยักษ์ลักษณะคือมันจะโก่งๆขึ้น
ใช่โก่งขึ้นแล้ววีมากหัวคิ้วเป็นเหลี่ยมฮะ
อืม
อย่างนี้จะเป็นยังไงฮะ
อย่างนี้ก็ ถ้าไม่มีแฟนก็หาแฟนยากครับ
อ๋อเหรอ
เพราะเป็นแฟนในตัวเอง
อืม
มันหวงตัวเอง
คือยังไงเป็นแฟนในตัวเองลักษณะคิ้วยังไงแบบ
ความเป็นยักษ์ความเป็นยักษ์หวงตัวเองเพราะตัวเองเป็นมนุษย์ยักษ์จะหลงรักมนุษย์
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วรักเนี่ยจะไม่ฟังคนคนเข้ามาจีบนะฮะ
อืม
คุยสองสามคำไม่เอาครับพูดไม่ดีกับเขาเขาไปครับ
อืมอืม
พอไปเสร็จเอารู้เอ้ยทำไมพูดกับเขาอย่างนั้นเพราะ มันหวงความเป็นยักษ์ใครมาจีบก็พูดไม่ดีด้วย
อืม อ่ะต่อไปไปดูของมาเมียถ้ามาเมียลักษณะคิ้วอย่างนี้ล่ะฮะ
ครับ
มะเมียนะครับแต่มีคิ้วเป็นมนุษย์ครับ
ต้องแก้ยังไง
ต้องปรับหัวคิ้วขึ้นอีกนิดนึงครับ
อ่า
ให้เป็นทรงเทวดาเขาคือวาสนาดีเพราะร่างเขาปีมะเมียถูกตำราครับ
อ่า
เขาเป็นผู้หญิงแล้วปีมะเมียคือเป็นผู้หญิงครับแต่คิ้วผิดตำราที่คิ้วเป็นมนุษย์ครับ
อืม
ครับ
อืม
ต้องปรับหางคิ้วขึ้นกับหัวคิ้ว
อืม
อ๋อถ้าปรับหัวคิ้วหางคิ้วขึ้นคนนี้จะดีเลย
ดีเลยครับเป็นเทวดาครับจะสวยขึ้นเลยครับ
ตอนนี้เป็นยังไงอยู่ตอนนี้เป็นยังไงอยู่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นมนุษย์ครับคิ้วครับตอนนี้คือ
ไปมนุษย์
ในชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เป็นคนสบายสบายครับไม่โลดโผนครับง่ายๆครับไม่กระตือรือร้นครับยังไงก็ได้ครับ
อ้าวไปดูอีกคนหนึ่งฮะคนนี้ปีมาแม่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเอามาปีวอกเลย
ครับ พี่วอก
ผู้หญิงคนนี้เกิดปีวอก
ปีวอก อันนี้ปีวอก อันนี้หัวคิ้วเป็นมนุษย์ครับ หางคิ้วเป็นยักษ์ครับ
หัวคิ้วเป็นมนุษย์
ครับหางคิ้วเป็นยักษ์ครับ
ถ้าสมมติอย่างนี้จะปรับยังไงเขารวย
อย่างนี้ต้องปรับเป็นเทวดาทั้งหมดเลยครับ
ปรับเป็นเทวดา
ครับเป็นเทวดาอย่างเดียวเลย
ซึ่งตัวจริงก็เป็นมนุษย์กับยักษ์
ครับ
ครับ
คราวนี้เราจะปรับเป็นเทวดาจะต้องปรับยังไง
อืม
อันนี้ก็ปรับหัวคิ้ว นิดๆฮะแล้วก็หางคิ้วทำให้เต็มครับแล้วเส้นเล็กกว่านี้คิ้วเดิมเขาใหญ่เป็นมนุษย์ผู้ชายครับ หัวคิ้วเป็นยักษ์หางคิ้วเป็นมนุษย์ผู้ชายก็ต้องปรับใหม่หมดครับ
อืม
ปรับแล้วเขาจะเป็นยังไง
พอปรับปุ๊บเขาจะสวยขึ้นครับ จากไม่มีแฟนก็จะมีแฟนครับ
แล้วจะรวยไหมถ้าจะปรับให้รวยทำยังไง
แต่พรหมชาติของเขาน่ะปีวอกถ้าเป็นผู้หญิงมาตกทราย การรวยก็จะยากนิดนึงครับนอกจากได้แฟนรวย
อืม
<laughs> เขาเป็นคนเก็บตังค์ไม่อยู่ครับ
โอ๊ ย
ครับอันนี้ยากนิดนึงครับคนปีวอกนี่ครับ ขยันครับแต่เก็บตังค์ไม่อยู่หนึ่งจากคิ้วด้วยครับแล้วก็ปีวอกอีกครับ
ขยัน
ครับ
ถ้าไล่พรหมชาติพญานาคจะตกทรายครับ
พญานาคจะตกทราย
อืม อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูให้หน่อยนะจบรายการเนี่ยพญานาคจะตกทรายหรือเปล่ากลัวกลัว
ได้
อ้าวต่อฮะ
ฮะ
ไปที่ปีระกาคิ้วปีระกาอย่างเงี้ย
ครับ
ปีละกานี้มีคิ้วเป็นมนุษย์ทั้งหมดครับ
ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีครับตัวเองเป็นยักษ์ครับ
เอาตายไม่ดีอีกแล้ว
ตัวเองเป็นยักษ์ครับยักษ์ผู้ชายครับแต่มีคิ้วเป็นมนุษย์ครับ
นั่งเล่นคอมอยู่นะฮะใช่ไหมฮะนั่งเล่นคอมอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นคนที่
นั่งเล่นคอมอยู่นะตอนนี้ฮะ
อันนี้เป็นคนหาเงินเก่งนะครับ
หาเงินเก่ง
หาเงินเก่งไหมฮะ
ครับ
มีเมียเยอะไหมฮะ
เขา สนิทผู้หญิงง่ายครับเพราะความเป็นมนุษย์ของเขาครับ
เอาสนิทกับผู้หญิงง่าย
ผมเห็นผู้หญิงเกือบตลอด
ไม่ได้แต่ทั่วถึง
แต่ว่าคิ้วเนี่ยนะเขาเป็นมนุษย์ทำให้เขาเก็บเงินไม่อยู่ครับ
อืม
ใช้เงินเก่งครับ
อืม
แล้วจะแก้ไงถึงจะดี
ต้องสักหางคิ้วนิดเดียวให้เป็นเทวดาก็โอเคครับหัวคิ้วไม่ต้องครับ
อ๋อสักหางคิ้วหน่อย
ฮะสักหางคิ้วขึ้น
สักหางคิ้วนิดเดียว
นิดเดียวครับมันจะปรับทรงเป็นเทวดาทันทีครับ
อืม
มันจะหนีกับจากยักษ์ที่เป็นมนุษย์ครับ
ครับ
พอร่างเป็นยักษ์มีคิ้วเป็นมนุษย์มันทำร้ายตัวเองทำให้เก็บเงินไม่อยู่พอเราสักเป็นเทวดาเพราะยักษ์ทำอะไรเทวดาไม่ได้
อ๋อ นั่นไง
อืม
นะยักษ์ทำอะไรเทวดานะไปดูปีจอซะหน่อยฮะ ปีจอ
อ่าฮะ
อันนี้ปีจอ
คิ้วเบี้ยวนะฮะเนี่ย
อันนี้ปีจอหัวคิ้วเป็นยักษ์หางคิ้วเป็นมนุษย์ครับ
ดูยังไงหางกลัวคิ้วเป็นยักษ์หางคิ้วเป็นมนุษย์
หัวคิ้วจะขึ้นวีครับนิดเดียวครับ
อ๋ อลักษณะอย่างนั้นก็เรียกว่าหัวคิ้วขึ้นวี
ขึ้นวีครับแล้วหางคิ้วตกมนุษย์ครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วดีหรือไม่ดี
อัน <laughs> นี้ก็เป็นคนไม่ยอมคนครับชอบวางอำนาจครับ
อืม นะฮะ
<laughs>
ฮะอืม
เพราะว่าเขามีความเป็นจอครับแล้วเขาเป็นคนหาเงินอันนี้มีตังค์นะครับ
มีตังสิ
เออ
มีสิตังอ่ะ
เออ
คนนี้ไม่จนครับ
อ๋อนางมีตัง
ครับ
ผัวมีไหมผัว
เขาปีจอแต่คิ้วเขาเป็นมนุษย์ อันนี้ถ้าตอนนี้ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าหาแฟนยากครับถ้ามีแฟนก็ <laughs> หวงแฟนครับหึงครับขี้หึงครับ
แล้วจะแก้ยังไงให้มันดี
อันนี้ถ้าเป็นคิ้วมนุษย์นี่พูดถึงจริงๆแล้วหาแฟนยากอยู่ครับถ้าไม่มีแฟนตอนนี้หาแฟนไม่ได้ครับ
อืม
ต้องแก้ยังไงถึงจะดี
ต้องปรับหางคิ้วขึ้นให้พ้นจากความเป็นมนุษย์ให้เป็นเทวดาครับ
อืม
อ๋อ
มันจะได้พ้นจากความเป็นยักษ์ครับ
อืม
เพราะปีเป็นยักษ์เมื่อหางคิ้วเป็นเทวดาปุ๊บ ร่างที่เป็นยักษ์ทำอะไรคิ้วเทวดาไม่ได้ครับมันก็จะหนีจากพรหมชาติยักษ์ทันทีครับ
เอาละไปดู
ครับ
ก็ดีขึ้นครับ
ปีกุล
ปีกุล ปีกุลนะฮะ
อันนี้ปีกุลนะครับหัวคิ้วนะครับเป็นยักษ์หางคิ้วเป็นเทวดาครับ
ดีหรือไม่ดี ก็ไม่ดี
ไม่ดีครับไม่ดีครับป่วยครับ แต่อายุเยอะรวยครับ
อืม
พออายุเยอะมันหนีจากหัวคิ้วครับไปหาหางคิ้วเป็นเทวดาครับดีครับอันนี้ดีครับ
ครับ ครับ
อ๋ออีกหน่อยจะรวย
ครับรวยครับ
อ่าฮะ
อ๋อยิ่งแก่ยิ่งรวย
ครับพอพ้นจากความเป็นมนุษย์ครับตรงหัวคิ้วครับ
ดูจากอะไรอย่างนี้
ครับ
อายุมากขึ้นมันเข้าพรหมชาติหางคิ้วเทวดาครับ
อ๋อ
ครับอันนี้อายุเยอะรวยครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เรามาให้ดูกันครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อ
ครับผม